Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 ซีรีส์ คำหนุนใจแก่คริสตจักรที่กลับใจ วันที่ 3 ภาชนะดิน 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 7 แต่เรามีของล้ำค่าอยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง ภาชนะดินเป็นสัญลักษณ์ถึงความบอบบาง ความเปราะบาง ความอ่อนแอ การแตกหัก และนั่นคือลักษณะของความเป็นมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้ทรงใช้เราแม้เราจะอ่อนแอ แต่พระองค์ทรงใช้เรา เพราะเราอ่อนแอ เปาโลหนุนใจผู้เชื่อในคริสตจักรเมืองโครินธ์ว่า แม้เราจะอ่อนแอ แต่พระเจ้าก็ทรงได้รับพระเกียรติทั้งสิ้นผ่านความอ่อนแอของเรา พระองค์ได้รับความสรรเสริญทั้งสิ้น เพราะการงานที่เราทำนั้นเห็นได้ชัดว่า ไม่ได้มาจากภาชนะดินอันสกปรกที่แตกหัก แต่มาจากพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 3-6 คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุข เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจ คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก คนที่หิวและกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่ม วันนี้เราจึงได้ตระหนักว่าชีวิตของเราจะสมบูรณ์หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้า ไม่ใช่ปัจจัยอื่นๆ หรือการเติมเต็มอื่นๆ ทางกายภาพ แต่แม้เราทุกคนจะบกพร่องในฝ่ายจิตวิญญาณ จะสิ้นหวัง ต้อยต่ำ และต้องการที่พึ่ง พระเจ้าก็ยังทรงใช้คนอย่างเราได้ คือคนที่รู้ตัวว่าวันนี้เราต้องการพระองค์มากเพียงใด ฮัดสันเทเลอร์ ชายที่พระเจ้าใช้ให้มีผลอย่างมากมายด้วยการนำข่าวประเสริฐไปยังประเทศจีน ได้แบ่งปันเรื่องราวหนึ่งไว้ในหนังสือชื่อ เคล็ดลับฝ่ายวิญญาณของฮัดสันเทเลอร์ เป็นบทสนทนาของท่านผู้นำคริสตจักรในสกอตแลนด์ ในตอนหนึ่งของหนังสือ ผู้นำคริสตจักรนั้นได้กล่าวกับเทเลอร์ว่า คงมีช่วงเวลาที่คุณต้องเผชิญกับการล่อลวงให้หลงภูมิใจไปกับชื่อเสียง เพราะพระเจ้าทรงใช้คุณอย่างยิ่งใหญ่แน่ๆ ผมสงสัยจังว่าจะมีใครที่ใช้ชีวิตได้อย่างน่าชื่นชมเหมือนคุณ แต่เทเลอร์ตอบด้วยความจริงใจว่า กลับกันเลยต่างหาก บ่อยครั้งที่ผมคิดว่า พระเจ้าคงต้องกำลังมองหาคนที่เล็กน้อยพอและอ่อนแอพอที่พระองค์จะใช้ได้ แล้วพระองค์ก็พบผม พระเจ้าไม่ได้ทรงใช้เราแม้เราจะอ่อนแอ แต่พระองค์ทรงใช้เรา เพราะเราอ่อนแอ 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 ถึง 10 แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า การมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใด ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากเมื่อนั้น สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ วันนี้ เรามั่นใจในความสามารถและกำลังของเรามากกว่ากำลังที่มาจากพระเจ้าหรือเปล่า เรามองชีวิตของเราเป็นเหมือนภาชนะดินที่เปราะบางอย่างที่พระเจ้าทรงมองหรือไม่ เราจะเลือกเป็นภาชนะดินที่ทำให้ตัวเองมีคุณค่าหรือจะเป็นภาชนะดินที่บรรจุของล้ำค่าคือพระสิริของพระเจ้าไว้ข้างใน ให้เรา อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราเพราะเราอ่อนแอและเปราะบาง เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเลือกคนเช่นเราเพื่อทำงานของพระองค์ เพื่อสำแดงพระฉายของพระองค์ให้โลกได้เห็น เราขอพระองค์ทรงเสริมกำลัง เปลี่ยนหัวใจ ให้เราได้พึ่งพาและติดสนิทกับพระองค์ให้มากขึ้นกว่าที่เคย ขอให้เราตระหนักว่าวันนี้เรามีคุณค่าไม่ใช่เพราะตัวเรา แต่เพราะสิ่งของล้ำค่าที่เราบรรจุอยู่ในภาชนะดินนี้คือพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใด คือความรักและพระคุณของพระองค์ที่ทรงกระทำในเราและผ่านชีวิตของเรา เราขอเป็นภาชนะดินที่พร้อมให้พระองค์ใช้ตามพระทัย อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน